สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็อยู่กับรายการสายป่านตะลอนเที่ยวนะคะ วันนี้สายป่านจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน ที่นี่เลยค่ะข้างหลังเรานี้ป้ายคืออะไรคะอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดลำปางของเรานั่นเอง วันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ต้องติดตามนะคะ เชิญค่ะของเรานะคะก็จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรบริการอัตโนมัติของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ซึ่งเราจะเข้าไปได้ยังไงนั้น ต้องนี่เลยค่ะ แอปหมอพร้อมต้องมีพร้อมในโทรศัพท์นะคะ เปิดให้เขาดูเลยค่ะแล้ว พอเปิดให้เขาดูแล้วเขาจะออกบัตรให้เรา บัตรนี้นะคะ ราคา ห้าสิบบาทค่ะ ต่อคนนะคะ ใครสนใจสามารถมาเที่ยวได้นะคะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ณจุดที่เป็นจุดยอดฮิตของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน ซึ่งที่นี่นะคะ เราสามารถนำไข่มาลวกในน้ำพุร้อนจะเป็นยังไงไปติดตามเลยค่ะ ค่ะเมื่อเดินเข้ามาจากทางเข้าแล้วนะคะ เราก็จะพบบ่อแรกนะคะ ก็คือบ่อที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเก้า องศาเซลเซียส ซึ่งสามารถแช่ไข่ได้ สิบเจ็ด นาที ค่ะในส่วนของบ่อที่สองนะคะ มีอุณหภูมิที่ เจ็ดสิบสามจุดเก้า ซึ่งสามารถแช่ไข่ได้ทั้งหมด สิบหก นาทีค่ะเราก็มาอยู่ที่บ่อที่สามนะคะ ซึ่งอยู่ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ สามารถแช่ไข่ได้ทั้งหมด สิบหก นาที คุณผู้ชมสามารถเลือกแช่ไข่ได้นะคะ ดูตัวอย่างดังนี้เลยค่ะ ที่บ่อที่สี่นะคะ ซึ่งบ่อนี้นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหนึ่ง นะคะ สามารถแช่ไข่ได้ สิบเจ็ด นาที สามารถดูป้ายได้จากด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงบ่อสุดท้ายนะคะ ซึ่งมีอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง นะคะ สามารถแช่ไข่ได้ทั้งหมด สิบห้า นาที ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแช่ไข่ตรงไหนก็สามารถเลือกบ่อได้นะคะ มีทั้งหมด ห้า บ่อ คุณผู้ชมสนใจแบบไหนก็สามารถมาแช่ได้ตรงนั้นเลยค่ะนะคะ เราก็เลือกอยู่ที่บ่อนี้นะคะ คือบ่อที่มีอุณหภูมิ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็สามารถแช่ไข่ได้ สิบห้า นาที เราก็สามารถดูตรงนี้นะคะ เอาตะขอจากตรงนี้ Nope. เอาตะขอจากตรงนี้นะคะ มาเกี่ยวไข่แล้วก็เอาลงในตรงนี้เลย ระหว่างที่เรารอไข่ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็มาสามารถหาที่ร่มๆนั่งรอไข่นะคะได้ และที่อย่างนี้นะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าอากาศนั้นเย็นสบายมาก ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ สามารถเล่นน้ำได้ลงเล่นน้ำได้นะคะ แต่ว่าต้องเอาชุดมาเปลี่ยนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไข่ของเรานะคะ ก็แช่อุณหภูมิครบที่ สิบห้า นาทีแล้ว เราก็จะมานำไข่ขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ไปชิมกันเลยค่ะ เราได้ไข่มาแล้วนะคะ แล้วที่เราจะต้องเตรียมมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือนี่นะคะ แม็กกี้เป็นซอสปรุงรส แล้วก็ถ้วยสำหรับคนที่จะเอาไข่มาใส่นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นกระดาษทิชชู่สำหรับกลัวมือเปื้อน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถุงพลาสติกไว้แกะเปลือกไข่ลงในนี้นี่เอง เราจะต้องห้ามแกะเปลือกไข่ทิ้งเรี่ยราดนะคะ เราต้องช่วยกันนะคะ มาค่ะ มาแกะไข่ดูกัน เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม รายการสายป่านตะลอนเที่ยวนะคะ วันนี้พาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน มีทั้งไข่ลวกน้ำตกน้ำพุร้อนนะคะ ท่านผู้ชมสามารถเลือกชมเลือกชิมเลือกเที่ยวได้ตามใจของผู้ชมเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ห้ามขาดเลยเป็นอันดับแรกก็คือแมสนะคะ แมสนี้ต้องพกกันมากันทุกคนนะคะ วันนี้สายป่านตะลอนเที่ยวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ